เหมือนมีอะไรมานอนเลยนะเอาอย่างที่เอาว่าเนาะ
มันออกไปแล้ว เต่าจริงๆอ่ะ
เต่า โอ้มันขึ้นไปนอนนะ
ขึ้นไปนอน
ปลาเข็งน้อย
แต่ว่าปลาไม่บาด
เต่าเลยนะ
แล้ว
ไม่รู้เราก็ปล่อยนะ
แล้วก็ปล่อยเลย
ไปลูกไปไปไป เต่านี่ปล่อยนะครับ เหมือนมีอะไรมานอนเลยนะเอาอย่างที่เอาว่าเนาะ
มันออกไปแล้ว